ปภลงพื้นที่บุรีรัมย์เมืองปราสาทหินทินภูเขาไฟ เสริมสร้างความแข็งแกร่งเครือข่ายยุวอปพรให้เป็นพลังเยาวชนไทย ร่วมสร้างสังคมไทยให้ปลอดภัยอย่างยั่งยืน เพราะเด็กมิใช่แค่เป็นอนาคตของชาติ แต่เด็กคือปัจจุบันของสังคมไทย การติดอาวุธด้านความปลอดภัยให้กับเด็ก จึงเป็นเรื่องที่ต้องไปต่อไม่รอแล้วนะปภเร่งเดินหน้าชักชวนผู้ใหญ่ใจดี ทั้งจากศูนย์ปภเขตห้านครราชสีมา สำนักงานปภจังหวัดบุรีรัมย์ เทศบาลเมืองบ้านบัว เทศบาลตำบลบ้านด่าน องค์การบริหารส่วนตำบลสองห้อง และพี่ๆเครือข่ายอาสาสมัครภาคประชาชน รวมทั้งบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกันจัดทำโครงการเสริมสร้างศักยภาพเยาวชน ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หลักสูตร ยุวอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือยุวอปพร ณ โรงเรียนบ้านสวายสอประชาบูรณะ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อรักษาและต่อยอดอุดมการณ์เมตตากล้าหาญของพี่ๆอปพร ที่ได้ร่วมสร้างและพัฒนาประเทศไทยให้มีความปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่อง ปภได้ปรับปรุงแนวทางการดำเนินโครงการให้ทันสมัยและเข้าถึงเด็กและเยาวชนได้มากยิ่งขึ้น จึงได้นำยาสามัญประจำบ้านหรือ ซี บี ดี อาร์ เอ็ม การจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติโดยอาศัยชุมชนเป็นฐาน Community Based Disaster Risk Management ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี มาปรับใช้เพื่อสร้างการรับรู้รู้เท่าทันภัย และสนับสนุนให้น้องๆนักเรียนคุณครู และบุคลากรทางการศึกษา มีบทบาทการมีส่วนร่วมในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย และเป็นเวทีขับเคลื่อนการเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้านในสถานศึกษา หรือ School Safety ทั้งสามเสาหลักได้แก่ เสาหลักที่หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษาที่ปลอดภัย เสาหลักที่สอง ด้านการบริหารจัดการความปลอดภัยของสถานศึกษา และการให้ความสำคัญกับความต่อเนื่องทางการศึกษา และเสาหลักที่สาม ด้านการจัดให้มีการศึกษาหลักสูตรเกี่ยวกับการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ และการรู้รับปรับตัวต่อภัยพิบัติ เพราะเราตระหนักดีว่าที่ใดมีคนบรรยายที่นั่นต้องมีคนหลับ กิจกรรมในวันแรกจึงปรับเปลี่ยนจากการฟังเลคเชอร์มาเป็นรูปแบบการเข้าฐานกิจกรรม ถ่ายทอดความรู้ที่ให้เด็กเป็นศูนย์กลางหรือ Child Center เพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย การจัดเตรียมสิ่งของดำรงชีพในสถานการณ์ฉุกเฉิน การสำรวจและประเมินความเสี่ยงภัยในสถานศึกษาและชุมชนรอบข้าง นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ มีทักษะคิดเอาชีวิตรอด และมีความเมตตากล้าหาญ สามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นจากภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย แผ่นดินไหว และอุบัติภัยจากการจมน้ำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย กิจกรรมในวันที่ สอง มุ่งเน้นให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบ เอส บี ดี อาร์ เอ็ม Workshop หรือ School Based Disaster Risk Management โดยใช้กระบวนการสนับสนุนการมีส่วนร่วมตามแนวทาง ซี บี ดี อาร์ เอ็ม เพื่อดึงศักยภาพผู้เข้าร่วมโครงการ ให้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ปัญหา และมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของสถานศึกษา รวมทั้งจัดให้มีการฝึกซ้อมแผนเพื่อทดสอบและประเมินผลแผนที่ได้จัดทำขึ้น เพื่อให้การดำเนินงานเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้านในสถานศึกษา เป็นไปอย่างทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง เรามาฟัง feedback จากเครือข่ายยุวอปพรบ้านสวายสอกัน
โครงการนี้ คณะครูและนักเรียนได้รับประโยชน์จากการฝึกอบรม ซึ่งมีทั้งภาคทฤษฎีและได้ลงมือปฏิบัติ ทำให้คณะครูและนักเรียนได้รับรู้และก็ตระหนัก ถึงภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งการรับรู้ และภัยพิบัติต่างๆนี้จะทำให้คุณครูและนักเรียนไม่ตื่นตระหนก และสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือบุคคลรอบข้างได้เมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ ก็ขอขอบพระคุณกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ได้มาจัดอบรมให้กับโรงเรียนบ้านสวายสอประชาบูรณะในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
สำหรับนักเรียนในครั้งนี้และคุณครูนะคะ ได้ความรู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างดี ท่านวิทยากรมาให้ความรู้อย่างละเอียดและเข้าใจ สิ่งที่นักเรียนของเราจะได้รับก็คือการป้องกันตัวเองจากสาธารณภัยต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นเราได้มาเรียนรู้วิธีการป้องกันตนเองให้พ้นจากภัยต่างๆ เช่น อัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย หรือแม้กระทั่งสึนามิ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาจจะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ครูและนักเรียนสามารถมีวิธีการป้องกันตนเอง ให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ เหล่านี้ได้ค่ะ
จากการที่หนูได้เข้าค่ายในกิจกรรมนี้เป็นเวลาสองวัน หนูรู้สึกว่าเราได้มีความรู้มากยิ่งขึ้น ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในสถานการณ์ของภัยพิบัติธรรมชาติ อีกทั้งครูผู้ฝึกสอนก็ให้ทั้งความรู้ ความเข้าใจ และความสนุกควบคู่กันไปด้วย และยังมีหน่วยงานต่าง ๆ ที่เข้ามาฝึกสอนให้พวกเราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น และเก็บประสบการณ์ เพื่อที่จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อเวลาเกิดเหตุการณ์ต่าง ๆ จากภัยพิบัติธรรมชาติ พวกเราจะได้มีวิธีการเอาตัวรอด
จากการที่ผมได้เข้าร่วมโครงการค่ายกิจกรรมเป็นเวลาสองวัน ผมได้รับความรู้และประโยชน์มากมายเกี่ยวกับการป้องกันภัยต่างๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันมีหลายภัยมากที่เกิดในชีวิตประจำวัน ซึ่งการที่เขามาสอนแบบนี้ทำให้เราได้ความรู้และความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตัวได้จริงในสถานการณ์นั้นจริงๆ
สำหรับพี่ๆน้องๆ ปภหรือผู้ใหญ่ใจดีท่านใด ที่สนใจสนับสนุนการจัดทำโครงการนี้ เพื่อสืบสานตำนานยุวอปพรสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ส่วนสนับสนุนการมีส่วนร่วม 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 กองส่งเสริมการป้องกันสาธารณภัย ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ยุวอปพรเครือข่ายเยาวชนสู่การพัฒนาสังคมไทยให้ปลอดภัยอย่างยั่งยืน Empowering the Next Generation for Resilient Future.
อยากให้เป็นของเธอ ชั่วฟ้าดินได้ อย่ามี อันใดพรากไป ไกลกัน